ไปดูท่าทีของพรรคการเมืองอื่นๆกันบ้างนะครับโดยทางด้านของพรรคชาติพัฒนาก็ตำหนิไปยังหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ประกาศโนโหวตสวนทางกับสิทธิพลเมืองส่วนพรรคชาติไทยพัฒนานะครับต้องการให้การเลือกตั้งเดินหน้าโดยขอให้กกต.ดูแลให้เกิดความสงบครับ นายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเปิดเผยว่าเมื่อประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้วต้องเดินหน้าเลือกตั้งต่อไป ส่วนเขตใดที่ไม่สามารถเดินหน้าเลือกตั้งได้ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่จะต้องไปดูแลเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขพร้อมฝากถึงประชาชนทุกคนให้ยึดความรักความสามัคคีเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้ นายชลิตรัตน์จันทรุเบกษาโฆษกพรรคชาติพัฒนากล่าวว่ากรณีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความว่าจะไม่ไปเลือกตั้งหรือ No Vote โดยระบุว่าการเลือกตั้งเป็นการใช้สิทธิเป็นหน้าที่ของพลเมืองการตัดสินใจของนายอภิสิทธิ์ในลักษณะนี้อาจเป็นเรื่องไม่ถูกต้องและจะเป็นการสร้างแบบอย่างที่ไม่ดีเพราะแม้จะไม่ต้องการใช้สิทธิก็สามารถเข้าคูหาแล้วกาช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือโหวตโนได้ ซึ่งนายอภิสิทธิ์ควรคิดว่าการเลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยทำให้นานาประเทศยอมรับ การไปใช้สิทธิของประชาชนก็คือการทำให้ประเทศผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ขณะที่นายพิเชษฐ์ พันธ์วิชาติกุลอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า นายอภิสิทธิ์ควรรู้ตัวว่ามีสถานะเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่สมาชิกพรรคเหมือนคนอื่นๆทั่วไปการประกาศว่าจะไม่ไปเลือกตั้งโดยประกาศว่าเป็นการใช้สิทธิส่วนตัวจึงไม่น่าเชื่อถือส่วนเหตุผลที่ระบุว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมฆะยังไม่มีเหตุผลเพียงพอครับ